สวัสดีครับพบกับช่องทัพภูชาแนลนะฮะ
แล้วโอ้โห
มึงวันนั้นนะนี่นะครับตามมึงไปแล้ว
พี่นาทีก็ไม่ไปด้วย
กูนอนลังเลยไอ้เหี้ยมันจะถึงกี่ทุ่มกี่ยามวันนี้มันสามทุ่มสี่ทุ่มแล้วกูจะถึงจะประทุมที่ยามวะ
ยังไม่หายเลียอะไรพี่นะหูหนูอ่ะ
เออ
เออ
เนี่ย
นอนไม่ได้ตีสอง
เราดูไปนะถ้ามึงเดินก็ไปเบาต้นน่ะถ้าไปนะตีนนี่บวมไม่รู้จะบวม
บวมแน่
เดินไม่ได้แล้วเลย
ไงแล้ว บวม
รอบนี้
บวมไม่หมดนะ
วันนี้วันนี้บวมแล้ววันนี้เนี่ย
นะ
เออข้างข้าข้างซ้ายบวมมันอ่ะ
ทั้งทั้งสองข้างบวมหมดเลย
เออ
บวมหมด
เขามาให้เดินบ่อยนะคุณบวมอ่ะ
เขาเหรอ ฮะ
เขามาให้เดินเขามาให้
ไม่นอน
บ้านไม่จะเป็นเขาเหรอต้นอ่ะ
เดินบ่อย
ไม่เดินจะทำคลิปได้ไงพี่
นะ
ไม่ใช่ไงพี่ต้องสู้ไง
คนที่ต้องสู้
ยังไม่ตายพี่ยังไม่ตาย
อืมอืมอืมใช่แล้วเราจะมาหาเลยโอ้นอนเขาก็ช่วยกันนอน
ไปนอนนู่นน่ะ
ก็เมื่อกี้ไปนอนนู่นจนจน
นอนยกขา
สวัสดี
จนแบงค์ห้าร้อยหล่นน่ะ
สวัสดีครับ
มีแบงค์ห้าร้อยใบเดียวหล่น
ก็บอกมันมีตังค์อยู่แค่นั้นแหละ
รักษาไม่ได้
มาแล้วนะคะตัดมาแล้วนะคะ
เออ ก็บอกว่าซื้อไปให้ลูกอะไรไม่รู้เคยจำเลย
ตัดแล้วครับผมหน้าบ้านเรา
เป็นโรคอะไรไม่ต้องหายประจำตอนนั้นก็ขี่
ดีนะ ดีนะ
รื้อออกเลยนะคะ
มอเตอร์ไซค์ไปกลับมาตังค์
ที่รัก
ถอนถอนถอนเนี่ย
หายไปแล้วพันหนึ่ง
ของของพี่ชัยนี่เรา
ดีนะเป็นผมอ่ะ
เคยจำเลยอ่ะ
เราไปเป็นตอนตอนๆเนาะ
ของได้หาทั้งวันหายไป
เออขายทั้งวันขายผ้าแค่เดียวตังค์หายอ่ะ
เราไปเป็นตอนตอนๆนะพี่ตั้มเนาะ แล้วก็จะประกอบ
รื้อแล้วนะฮะไอซีอ่า ก็
อ่าเดี๋ยวตรงนี้ยกเหรอ
จะเอาออกแล้วนะฮะ
เนี่ยไม่น่าตัดไปได้
ที่อื่นหายจริงนะ
แต่ตรงเนี้ยตรงนี้ยก
ได้แล้วที่อื่น
แต่แต่ถ้ามันมันมันอยู่ตรงนี้ไม่เอาอะ
อยู่ที่อื่น
ก็บอกว่าถ้าอยู่บ้านยายซอแล้วอะไรมันไม่หาย
ออกนะฮะ
ถ้าเห็นก็ต้องโกงก็รู้ว่าไม่มี
ใช่
มันไม่ใช่ของเรา
เออ
นี่มีคนดีๆมานั่ง
อ๋อไม่เซอร์ไพรส์แล้วเขาได้ยินแล้วมาดูคลิปแล้ว
ก็บอกว่า บอกว่าขอไอ้แน่นะมันไม่ใช่
เซอร์ไพรส์ยังไงวะ
เพราะว่ามันมีแต่ตังเหรียญ
ก็ดูคลิปอยู่
ไม่เราเราเอาไปเป็นหลังมัน
มาจ่ายของน่ะ
เลยมีตังค์
ถ้ามีอยู่สองคนน่ะ ที่ซุ่มซ่ามอยู่สองคนน่ะ
แกะเลย
โอ้ยไปทั้งหุ่นเลยนะ
ด้านหลังนี่เรา
เคลียร์แล้วหมด
ใช้ด้วย
ครับ
พี่ตั้มไปคิดคอนเทนต์
เซอร์ไพรส์นะครับ
แล้วคันแล้วหลังนี้ได้ไปไหมครับ
มีการเซอร์ไพรส์แอดชัยนะครับ
ฮะ
หลังนี้จะไปไหมครับ
จากช่างตั้มนะครับ กับพอลลี่นะครับ
โอ้ตอนนี้ไม่ได้เอาไปนะ
เฮ้ยหลังเขียวอ่ะ
ไม่ได้เอาไป
ทุบทุบเลยทุบอย่างเดียวเหรอ
ทุบอย่างเดียว
ครับมีการเซอร์ไพรส์นะครับ มีการเซอร์ไพรส์นะครับ วันนี้นะครับ มีการเซอร์ไพรส์แอดชัยนะครับไม่ต้องเซอร์ไพรส์โอเคเรารู้แล้ว
โอ้ยมันเป็นเหล็กไม่ใช่เหรอ
ไม่ ไม่เพราะว่าพี่ตั้มบอกว่ารอบนี้จะเอาไปสามหลังทีเดียวเลย
ฮะ
ฮะ
ก็เลยต้องเอาไปเป็นชิ้นเป็นส่วนไป
สามหลัง
อ๋อ
เอาห้องน้ำด้วยไหม
ห้องน้ำไม่ไม่
เอาวันนี้
เอ่อพี่ชัยเขา
นะฮะ ก็ต้อง
บริจาคให้พอลลี่
เออให้เพื่อนเรามาเข้ากันได้
ก็ก็ขอบคุณพี่ชัยด้วยนะ
ถ้าเป็นห้องน้ำเราบริจาคให้ยายซอก็ได้นะคะ
เมื่อเรามีตลาดตรงนี้เราก็เข้าได้
เอาไป
ยายซออยู่ใกล้
แล้วไปยังไงอ่ะห้องน้ำ
บริจาคให้ยายซอก็ได้
ไม่ต้องเดินต้องเดินมานี่นะ
เออเดินมา
มาโอ้ก็เดินมาเนี่ยก็เหมือนกันนั่นแหละ
เออ
ก็ได้ใช้ส่วนตัวไหมหรือยังไง
เออได้ใช้ส่วนตัว
เออเดี๋ยวตัวส่วนเราแล้วแต่นะ
ก็ยายซอก็จะไป แต่ว่าไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวบ้านใหญ่เขาก็มาจะซอนะก็ได้ใช้เฉพาะหน้าหน้าหนาวนั่นแหละเพราะ
ห้องน้ำมันคนละ
หน้าหนาวเลย
ว่าน้ำบุญ
อืม
ถ้าหน้าร้อนก็ไม่เป็นไรอ่ะอาบที่ไหนก็ได้
หน้าหนาวนี่ต้องอาศัยน้ำอุ่น
แต่ หน้าหนาวนี่คือต้องไปจ้างพี่แดง
ต้องไปหยอดเหรียญห้องน้ำพี่แดง
ต้องไปหยอดเหรียญ
พี่แดงครั้งละสิบบาท
อ่ะ
จ้า
จ้า ช่วยค่าไฟพี่แดง
จ้าแต่ก่อนน่ะหยอดที่ละสิบบาท ไปประจำ
คือคืออาบน้ำเย็นไม่ไหวอะเนาะ
ใช่ มันหนาวปีก่อนนั่นน่ะหนาวมากเลยเนาะปีมาใหม่ๆน่ะหนาวมากเลยหนาวนานด้วยสี่เดือนน่ะโอ้โหมันหนาวทั้งลมทั้งหนาวเลย
อ่า ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วไม่หนาวปีที่ผ่านน่ะ
อืมปีก่อนมันเนาะ
เออ ปีที่มาใหม่ๆที่เรานั่งกินหมูกระทะตรงโน้นน่ะ
อืมนะฮะ
หรือแล้วครับ ตัดแล้วครับ FC ครับ
เรียบร้อยตัดแล้ว
ตัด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 
นะครับมีการเซอร์ไพรส์พี่ชัยนะครับ จากพอลลี่กับช่างตั้มครับก็รอดูให้ดีครับว่าจะมีการเซอร์ไพรส์อะไรก็รอติดตามได้ในคลิป
พี่พี่ตั้มบอกว่าจะเอาไปเป็นตอนๆนะคะหลังนี้นะคะ
ได้ทุกคนก็จะตอนตอนตอนนะครับ
เหมือนเลยที่สองตอนสองสองตอน
ก็จะมีการดูนะที่ทำ
ทำเป็นตอนๆก็ฝากถึงอ่า
ดูรอดูสิครับรอดูครับ รอดู
อาชัยด้วยนะคะ
อ่าครับ
มาเคลียร์ค่าไฟค่อยเดือนสุดท้ายด้วยนะคะ
อ่า
ใจครับ
ฝากถึง
ไปแล้ว
เหนื่อยใจนะคะ
โอ้โหพี่เบลลี่ฝากถึงใช้นะมาเคลียร์ค่าไฟนะ
หน่วย
FC
เคลียร์อยู่แล้ว
มาเคลียร์ค่าไฟกับพอลลี่ด้วยนะคะ
อ่า
พูดกันไว้ก่อนแหละ
มาแล้วครับช่องใหญ่มาแล้วช่องใหญ่มาแล้วช่องใหญ่มาช่องใหญ่
นะ
ช่องใหญ่มาแล้วช่องใหญ่แห่งหก
มา ช่องใหญ่มาช่องใหญ่มาแล้ว
โอ
ลง
โอ้ยจะมา
้
ช่องใหญ่มาแล้ว
อืม
เอาจะปลาแล้วเอาจะปลาแล้ว
นี่มันมาด้วยนั่น
นี่คือครับก็
อ่า มา
บรรยากาศนี้ครับ
ด้วยอ่ะ บริการ
บรรยากาศนี้ครับนี้
บริการหน้าหวาน
นี่
เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้
นะครับ
หาตัวยาก
ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับนี่
ใหญ่มาแล้วออกจากป่ามาแล้ว
บริการหน้าหวาน
นะ
สวัสดีพี่แดงสวัสดีครับ
มาเจอกันอีกแล้วสวัสดีครับสวัสดีตัว
ออกจากป่ามาแล้วออกจาก
เออ
เอง
ป่ามาแล้ว
พี่แดง เดี๋ยวผม
พี่แดงพี่แดงบอกหน่อยว่าวันนี้ไม่มีตลาดนะ
อ๋อวันนี้ไม่มีตลาด
เออเออเออมามายังไงอะ
เหรอ เห็นมากันโอ้ไม่
มายังไงอ่ะ
เขาติดใจติดใจอยู่นะ
ตกใจเหรอ
ติดใจ
จะติดใจอยู่
เมื่อ
ไก่กอก
นะ ใจเย็นๆใจเย็นให้ให้เตรียมตัวไปผลิตให้เยอะๆเอา
ติดใจ
อ่
ใช่
มาเป็น
า
เป็นไอ้นี่เลยเป็นไอ้กล่องเลย
อ่าครับ
เป็นรถสิบล้อเลยเอามารถสิบ
อ่า
เนี่ย
ล้อเลย
นะ
พี่พี่แดงผมผมเอาจ่ายตังค์ป้าซอไว้นะให้พี่แดงกินข้าวฟรีมื้อหนึง
ฮะ เหรอโอ้โ
ว้า วมีแต่
เออ
หนี่อุตส่าห์
พี่แดงเหรอ
อ่ะ
นะ
อ่า
ทำไมไม่ได้หมดแล้วเนี่ย
ได้หมดได้หมดค่ะได้
อยาก
เออ
ได้
หมดได้หมด
ได้หมดนะเห็นไหม
หมดนะ
นี่ครับยอดขายปังเลย
เนี่ยคนละมื้อ
นี่
ครับทะลุถล่มทลายทะลุทะลุ
ยอดขายมันได้เพราะ
ทลาย
ทะลวง
เราช่วยกัน
ทะลุทะลวง
ใช่ไหมช่วยกันโปรโมท
นะ ใช่
อ่ามันจะได้
อ่า FC ครับนี่ก็เป็นยูทูบเบอร์บริษัท
ขายได้ดีๆนะครับเนาะ
อาทิตย์หน้าจะซอจะทำข้าวมันไก่ไก่ทอดค่ะ
นะครับส่วนนี้ก็ ก็เป็นการที่
อ่าเห็นไหม
ค่ะ
อ่
น้ำใจ
สนับสนุนเจซ
า
น้ำใจให้กันเท่านั้นเอง
อด้วยนะคะ
ถ้าน้ำใจให้กัน
แต่เราต้องย้ายมา
คนละมื้อ
เราต้องย้ายมาตรงนี้นะ เดี๋ยวนะ
ย้ายมานั่ง
ใช่
นี่เมื่อกี้ผมให้
นักร้อง
ค่ะเจซอต้อนรับจ้
ต้นไปห้าร้อยนะ
เหรอ
นักร้อง
า
ให้ผมให้ต้นไปห้าร้อยเมื่อกี้
ค่าอะไรเนี่ย
เฮ้ย
นะมันทำหาย
ค่าอะไร
ทำหาย
มันทำหล่น
เหรอ
มีทางอยู่ห้าร้อยทางหล่นน่ะ
โอ้ทำหล่น
ผม
ลองดู
เอาหล่นตรงไหน
เจอ
หล่นทองมันนอนน่ะน่ะ
ลงนอน
ตรงตรงที่ผมไลฟ์สดนั่นแหละ
เหรอ
เอาแล้วใคร
โอ้โห
แล้วใครอยู่แถวนั้น
ผม
นี่ไงพี่แดงเก็บได้
อ๋อ พี่แดงเก็บ
โอ้นี่เขาเก็บ
ผมผมเห็น
ได้
ได้เนาะโอ้โห
เนี่ย
มันหล่นอยู่เมื่อเช้านี่ไม่มีตังค์
ผมเห็นอยู่ว่า
มันเยอะเกินเนี่ยเออ
ถ้าถ้าไม่ใช่ทัพภู ถ้าไม่ใช่ภูก็พี่แดง ผมถามป้าซอป้าซอบอกทัพภูเอาเงินเหรียญมาจ่าย
อ๋อ
อ่างั้นต้องเป็นของต้นแน่เลย
มีอยู่สองคนนะน่ะ
ถือว่าโชคดีมากเลยนะ
เออ เออ
โชคดี
เราบอกว่ามี
มันน้อยไป
มันน้อยไปไม่เอา
เราบอกว่ามีอยู่สองคน
เออมันน้อย ห้าร้อยน้อย
เพราะว่าไอ้แดงเอากับ
ไม่แน่แต่ว่าที่นี่ปกติ
เอาตังค์เหรียญมาจ่ายแต่ไอ้ต้นน่ะไม่ได้จ่ายค่า
ทีหลังลืมสักล้านหนึ่งนะ
ที่มา
กับข้าว
เออ
คนอยู่แถวนี้ก็จะไม่ค่อยหายหรอก
อ่า
หืมเรา
อืม
วัดจำวัด
เรารู้
เออ
จำ
ก็มีไอ้คนจดไว้อยู่แล้วไม่ค่อยมีอะไรหาย
เขา ห้าร้อยเขาใช้เป็นอาทิตย์
โอ้ใช่ไหม
เอาที่เลย
อ้าวนี่ไง
รอ
ใช้เป็นอาทิตย์
ก็วันนี้ก็ว่าจะกลับบ้านน่ะ
แล้ว แล้วเนี่ย
ไม่จับ
ห้าร้อยเหรอ
อ้าวก็ได้ว่าจะกลับเมื่อเช้าเนี้ย
พี่แดง
ไม่เอาไม่จับแล้ว
ยิ่ง ยิ่งยิ่งรู้ว่ายิ่งรู้ว่ามันเป็นของเบาต้นผมยิ่งไม่อยากได้
สองวัน เปลี่ยนมากนะไม่ออกมาตลาด
เอาไว้มันไปซื้ออินซูลินมาฉีด
นะ
จริงอ่ะ
อย่าพูดผิดนะ
โอเคนะฮะ
เออ
อย่าพูดผิดนะ
ดูฟอร์มาลีนนะพี่มานาบอกฟอร์มาลีนพี่มานาบอกเอาฟอร์มาลีนมาเสียพี่มานา
เออผมผมลืม เนี่ยไม่ไม่นั้นก็
ฟอร์มาลีนน่ะตายนั่นน่ะนะ
ไม่ไม่ไม่
ตาย
เออกันเน่าน่ะเลย
ถ้าฟอร์มถ้าฟอร์มาลีนก็คงจะเป็นโจทย์คุณนั่นแหละ
อ๋อ
อ๋อ
โจคนไหนล่ะโจทย์เยอะเหลือเกิน
เขาเรียก อิซูลิน
เยอะ เยอะ
ผม
อ๋อ
เยอะ
โจทย์เยอะคนไหนอ่ะ
ชวนผมไปไหนผมไม่ไปด้วย
กูหลงหลง
ผมกลัว
เนี่ยยิงผิดตัว
ยิงผิดตัว
ผมกลัว
ยิงผิดตัว
พี่แดงดูไอ้เตี้ยดิ
นะ
อ้าวร้อนน่ะน่ะ
โอ้มันตายมันตาย
นอนหงายนอนเหงืออยู่น่ะ
มันนอนตายเหรอ
มันตาย
โอ้ยนั่น นั่นคือหมามีความสุขนะ
ไหนอยู่ไหนอะ
นั่นเหรอ
หมาถ้านอนหงายท้องนี่คือหมามี
นู่นน่ะ
กดไลค์กดแชร์ด้วย
ความสุข
นั่นเหรอ
นะครับ
อ่ะจริงอ่ะ
นั่งไงมานอนความ
กินดีอยู่ดี
บ้านผมเป็นสิบ
สุขอ่ะ
นอนนะนะ
หงายท้อง
หมาชาวบ้านทั้งนั้น
รอมันนอนแบบนี้หรือเปล่า
เนี่ยอย่างเงี้ย
หน้าตีลังกาตีลังเกินอ่ะ
เนี่ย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 เขามีความสุข
รอ โอ้
หมามีความสุข
หมามีความสุขเราเพิ่งเห็นนะ
อาจจะออกนะฮะ ก็จะออกก่อนนะฮะ
เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้เพิ่งมาดูดิ พระอาทิตย์จะตกดินแล้ว
พระอาทิตย์ไม่ตกยังไม่ออกมา
ไหนเมื่อเช้าก็ออกมาแล้วออกมาแล้วโอ้ผม
เหรออ๋อ
โหลดคลิปอยู่
เหรอ
โหลด
อ่า
นี่ตั้งแต่เมื่อวาน
จนนี่จนผมจะกลับบ้านแล้วพี่แดงเพิ่งออกมา
โหลดคลิปอยู่ เหรอ
ใช่
อันนี้เราเคยเห็นสายยันสัญญาไหม
เคย
เวลาออกออกออกไอ้หน้าเวที
อ๋อ
มันจะช้าที่สุด
ไม่ไม่ต้องไหวแล้วหัวสายด้วยนี่
ป้าตรงนี้เลย
ไปหลวงพี่ไปไหนครับ
ไปอัพโหลดก่อน
อี
อัปโหลดแล้วนะฮะ
ตัดออกไหม
มีรำไม่ได้มีรำให้
ไม่ต้องการหรอก
ไม่เอา ไม่เอาคลิปรำคลิปรำ
โอเคฮะประมาณนี้นะครับฝากกดติดตาม
ยังยังห้าโมงยัง
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ก็เอาออกเป็นคนละชิ้นแล้วนะฮะ FC นะครับผม
เห็นไหมมันเริ่ม